กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะกับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest โอ้วันนี้นะคะเรียกว่ากองเชียร์เสียงดีมากๆเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่บรรยากาศของปีที่ 6 ค่ะฤดูหนาวนะคะ รอบแรกค้นหาโรงเรียนที่ 3 เพื่อเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายค่ะ
ครับ
เอาละค่ะมาพูดถึงโรงเรียนที่1ค่ะนั่นคือโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ครับผม
และอีกหนึ่งโรงเรียนที่บอกแฟนๆเรียกร้องนะคะเขาเป็น champ of the champ ปีที่4นะคะนั่นคือโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยจากจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
Champ of the champ เลยเหรอคะ
วันนี้2โรงเรียนจะเป็นโรงเรียนไหนโรงเรียนที่3ที่จะผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้าย
ค่ะก็ต้องรอดูกันนะคะแต่ที่แน่นอนค่ะแชมป์ประจำฤดูจะได้รับถ้วยประจำฤดูและทุนการศึกษาอีก
ค่ะ
100,000 บาทค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวไปทักคณะกรรมการกันสักหน่อยนะคะทั้ง
ค่ะ
ครับผม
3ท่านเลยค่ะสวัสดีค่
สวัสดี 3 ท่านคร
สวัสดีค่ะ
ะ
อาจารย์เรืองยศพิมพ์ทองนะคะพ่อรบบุรีรัตน์แล้วก็ครูเทียมค่ะ
ับ โรงเรียนแรกที่ส่งเข้าประกวดในวันนี้ศรีกระนวนวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่น ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง หัวใจทศกัณฐ์ โอ้โห เพลงเพราะอีกแล้วครับท่านอาจารย์เรืองยศครับหัวใจทศกัณฐ์ต้นฉบับใครร้องครับ
พุ่มพวงดวงจันทร์เป็นผู้ร้อง
แน่นอนเลยคนนี้
ภาคดนตรีเนี่ยอาจารย์อเนกรุ่งเรือง
ครับ
ผู้แต่งแล้วคะใครเป็นผู้แต่งเนื้อเพลง
คุณลพบุรีรัตน์ฮะ
ดนตรีเด่นๆของเพลงนี้ครับ
เป็นไวโอลิน เป็นไวโอลินเดินเรื่องแล้วก็มีเสียงไวบราโฟนอยู่ข้างใน
ครับ ครับ
แต่ว่า ในสไตล์ของกระนวลเขาจะมาอย่างไงผมไม่ทราบ
ครับ
ค่ะ
เต็มร้อยตอนนี้คุณได้เต็มร้อยแล้ว รักษา100 คะแนนนี้ไว้อย่าให้โดนตัด
ขอบคุณครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะมาให้กำลังใจพร้อมๆกันค่ะกับโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่นกับบทเพลงหัวใจทศกัณฐ์ค่ะ
ดา พี่มีเรื่องจะบอก พี่ขอโทษ พี่มีแฟนใหม่แล้ว เราเลิกกันนะ
ทำไมพี่ราม ทำไมพี่รามต้องทิ้งดาด้วย ดาไม่ดีตรงไหน
พี่เสียใจ
พี่ราม เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ แต่เหตุไฉน ใจยังไม่จำว่ารักทำให้เจ็บทุกที ปวดมโนนยาสั่ง แต่ฉันยังไม่หนี สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้ เรื่องเจ็บหรือดี มีทุกเวลา อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริงยิ่งชีวาพระรามงามนา พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้ แต่น่าเสียดาย ใจ ทศกัณฐ์ อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามอานางสีดา ด้วยรักจริง ยิ่งชีวาพระรามงามนา พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้ แต่น่าเสียดาย ใจ ทศกัณฐ์
สวัสดีค่ะ น้องๆค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นักร้องนำค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภวรันนันทราชค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องไอซ์อายุ 16 ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมค่ะ
ถามเลยก่อนอื่นเลย เพลงนี้ค่ะ หัวใจทศกัณฐ์ทำไมถึงเลือกเพลงนี้
คือบทเพลงนี้นะคะ เป็นบทเพลงที่น้องไอซ์เลือกใช้ประกวดตั้งแต่อายุ 10 ขวบค่ะ
คราวที่แล้วที่โรงเรียนเรามาเนี่ยน้องไอซ์ได้มาไหมคะ
มาค่ะ
ตอนนั้นหนูมาทำหน้าที่อะไรเอ่ย
เป็นพิธีกรค่ะ
อ๋อ
อ๋อ และนักร้องนำ
พิธีกรนำเข้าอย่างเงี้ยเหรอ
คนก่อน
ชื่ออะไรคะ
พี่แอนค่ะ
อ๋อพี่แอน
พี่แอน
จบไปแล้วเหรอคะ
ไปไหน
จบไปแล้วค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
พี่แอนอ๋อจบไปแล้วมาให้กำลังใจน้องๆน่ารักมากอ่ะศรีกระนวลค่ะมาครั้งแรกอย่างนี้มารอบแรกเลยก็ต้องเจอแบบเขาเรียกว่าหินอ่ะเพราะว่าเขาเคยเป็น
เนี่ย
champ of the champ คือเจออัมพวันเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
กดดันไหม
อืม
ก็กดดันค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาแข่งกับ Champ of the Champ เลยค่ะ
อยากรู้จังใครคนจับสลากวันนั้น
ใครเป็นคนจับ
อืม อาจารย์
อาจารย์เหรอคะ
อาจารย์
อาจารย์เวลาจับขึ้นมาแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้าง
คือรู้สึกดีใจกับลูกๆนะครับ ซึ่งเขาจะได้รับประสบการณ์กับรุ่นพี่ซึ่งเก่งๆแล้วจะได้พัฒนาฝีมือตนเองให้ดียิ่งขึ้นครับผม
แม่เยี่ยมเลย
โอ้โห
ขอบคุณครับมาขอกำลังใจหน่อยลูก
ขอกำลังใจนะคะจากพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะศรีกนวลวิทยาคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาละค่ะ ก็เหลืออีกหนึ่งโรงเรียนนะคะนั่นคือ
ค่ะ
Champ of the Champ ปีที่ 4 นะคะ โรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยนะคะ ก่อนที่พบกับเขานะคะ ตอนนี้ไปลุ้นโชคทองกับน้องน้อง
กับน้องน้องโพ